วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนั่นหนึ่งดาวหนึ่ง ตาย
น่าจะชุบแล้วล่ะ
วิ่งแล้ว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  ตัวหลังดาวตัวหลังดาวเลย
โดนตัน
ตัวหลังตายสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับช่อง The Viper สิบสี่ เค อีกครั้ง กับ ผม The Viper สิบสี่ เค นั่นแหละ วันนี้ปืนการิวผมได้ค้นพบแล้วว่าแต่งแบบนี้โหดที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันยิงระยะไกลได้ดีด้วย แล้วก็ยังขึ้น scope ไม่ช้ามากเกินเกินไป แล้วก็คุม recoil ได้ดีนะครับผมของแต่งก็นี่เลย Muzzle Monolithic เพิ่ม damage range barrel ใหญ่ยาวโหดใส่ Zodiac นะครับผม optic นี่โอเคสุดแล้ว เพราะว่าขึ้น scope ไว นะครับผม ถ้าไปเล่นตัวอื่นมันจะขึ้น scope ช้าเพราะว่าตัวนี้โอเคละ แล้วก็ สี่สิบห้า นัดนะครับผมเอาไว้สเปรย์ ส่วนนี้ สี่สิบห้า นัดเอาไว้สเปรย์ แล้วก็ rear grip อาจจะงงว่าทำไมผมไม่ไม่ใส่ไอ้ไอ้ under barrel ผมมาใส่ตรงนี้แทนที่มันบวก recoil control เห็นไหมบวก recoil control แต่มันไม่ลด aim down sight แต่ถ้าเราไปลด recoil control ด้วยไอ้พวกเนี้ยมันจะลด aim down sight ผมก็เลยมาใส่ตรงนี้แทนเพื่อไม่ให้ลด aim down sight ส่วน จะดุแค่ไหน ยิงไกลดียังไง ไปดู
ศึกอย่างนี้มันนานแล้วนะ
<laughs> คิดว่าเป็นเวรกรรมตอนมึงไอซีเขาอะ
เฮ้ย
<laughs> คิดว่าเป็นเวรกรรมแล้วกันได้ไม่เครียด
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยเหี้ยนี่ยิงหลัง ไม่เก่งจริงอย่าห้าวไอ้หนู กูนี่แหละขอโทษไอสัตว์เกาะไม่พอ เดี๋ยวละอยู่ใต้ตีน มาดิ come on man กูมันเป็นเวลาของกูอยู่ยังไม่เลยตีสองมันเป็นเวลาของกูอยู่เปิดได้เปิดเลยนะ
เห็นแค่ควันนะ
เออเห็นแค่ควันเหมือนกันนะ
น่าอยู่ในบ้าน
น่าอยู่แถวบ้าน เฮ้ย
แทรกซึมเข้าไป
หมดเวลาก่อนนะ
แล้วกำจัดพวกมันซะ
โดดลงมาแล้วบ้าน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 
บ้านหมดเลย
ก่อแตกไอตัวบนบ้านชั้นสอง วิ่งวนมึงอ้อมไปอีกฝั่งไป
อยู่บนบ้านอยู่
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกยัดซีโฟไปหน้าต่างนี้หน้าต่างนี้ยัดซีโฟไป ดาวไป
นั่งนะ
ดาวหนึ่ง โอ้ยกูโดนกูเกาะไม่มี
อยู่ห้องข้างในกันหมดเลยอยู่ตรงบันไดไม่มี
ตัวนี้น็อกไปแล้วตัวนี้น็อกไปแล้ว
ขวาขวา
ตามมันตามมัน
ไอตัวหลังมันลักไก่ปีนลงใช่ไหม
อยู่ข้างล่าง มันแอบอยู่ข้างล่าง ใครยิงมาวะ มีคนยิงเรามาไหมเอ้ยหน้าเรา
พอแตก
ตายสิเป็นความผิดพลาด เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
เอ้ย
ทำไมมันไม่ขึ้นไววะ
มันน่าจะไปช่วยตัวเองตัวสอง ตัวแรกกูซ้ำไปแล้วไง เอวโผล่นิดนึงก็ยิงกูโดนไอ้เหี้ย จบแล้วอย่างอย่าง แล้วแต่งเอาตังค์ซื้อไปปะ ออกไปนู่นแล้วออกไปนู่นแล้ว พอแตกไอ้เหี้ยไม่ด่าวะไอ้สัส อีกตัวอยู่นี่อีกตัวอยู่นี่ อยู่ขอบนี้อยู่ขอบกำแพงนี้มาส้ม อยู่ขอบกำแพงมาส้ม มึงมันมันจะไม่อยู่มันอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม ขี่รถว่ะขี่รถหนีขี่รถหนี
รับเพื่อนละ
แล้วเดี๋ยวร่วงมาแต่ไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
ดาวตัวหนึ่ง ขึ้นรถ ต้องไปชาร์จมันวะ ยังอยู่กำแพง
ยังไม่ขึ้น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 
มาฟ้า
ล็อกนะล็อกนะ
อยู่หลังกำแพงวะต้องช่วย
แล้วกูได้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  หลังกำแพงใช่ไหม โดนตัน ไม่น่าระเบิดรถเลยหมดเลย ข้าวยิงเขาเลยนะ
อยากฆ่าทหารเหรอฮะ
จะเอา
ฮะ
จะเอาใช่ไหม สรุปจะเอาใช่ไหม
อะไรของมันวะ
ไอสัตว์นี่ กูอุตส่าห์จะไม่เอา มันจะหย่อนแล้วทิ้ง ซี โฟ ใส่เราเมื่อกี้
เออแล้วหย่อนตะใกล้เลยไม่ชอบ
โดนฮอตัวเองระเบิดอ่ะ เนี่ยหมดไล่ยิงกูเลยฮอยิงอ่ะ แต่มีข้างหน้ามีคนยิง อาร์ พี จี ลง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  ไปไปไปได้ยินปะ อันนี้ตรงนี้ อยู่บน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 ตึกอยู่บนตึกอยู่บนตึก แม่เยอะสัตว์ไอ้เหี้ย มาแต่งแล้วว่ากันระเบิด
กับระเบิด
เรามาเล่นตึกนี้กัน หลบเนี่ยมันหลบ เฮ้ยมันเห็นเรา หลบอยู่หลังถังขยะนี่ตัวนึง
ดาว
สวย ดาวใช่ไหม ตายปะ
ไม่ตายวะ
ตัวอยู่ไหนวะ
มันปาแฟดอยู่ข้างหลังผมเนี่ย มันยิงกันอยู่
อยู่ข้างบนอีกอยู่ข้างบนอีกตัวอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่
เราต้องวิ่งแล้ว
ลงมาแล้ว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 เราก่อแตกก่อแตกก่อแตกหน้าเรา ซ้าย ตาย ไอ้เหี้ยนี่ตายเหรอ
ตัวเดิมเลยดิแม่งมีชุบเนี่ย
ไม่ อ๋อ โอ้ยฝั่งขวาก็มีคนยิงกันโอ้ยขี่รถข้ามคิดแม่ข้ามข้างบน ใช่ปะบนใช่ปะ
บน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 
ฉับปั๊มไปปั๊มไปกูมองไม่เห็นวะ
อยู่บนขอบตึกเลย
ลุกแล้ววิ่งลุกแล้ววิ่งลุกแล้ววิ่ง
หลังก็มา
ต้องเคลียร์หลังแล้ววะนั่นอะ ข้างหลังตายข้างหลังตายข้างหลังตาย
อยู่บนหัวได้แหละ
วิ่งถอยไปเอารถได้ปะ
อยู่ขอบเนี้ย
ยิงยากมากเลยวะไอ้เหี้ย
We should get to the safe zone.
ถอยไปเอารถเถอะถอยไปเอารถเถอะไม่งั้นข้ามยาก
User joined your channel.
ไม่ก็ต้องอันนี้ออกไม่ได้ละ
ก็เอารถขวาเนี่ยรถขวารถขวา
อ่ะไม่ test เซิร์ฟแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่ test เซิร์ฟแล้วเหรอ
ไปเล่นฟอร์กายไง ตรงนี้ตรงนี้ระวังขวานะมันจัน เดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยไป test
เราตีคือ
เล่นฝั่งเดียวนะเล่นฝั่งเดียวเล่นฝั่งเดียว
เราตีคือตีที่มันยิงเราอะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วได้ ดาวหนึ่ง ตาย
ตายซ้ำไว้ด้วย นี่
มามึงอะมึงอะโอ้ย กลัวปืนพลาดได้นะกูบอกเลยมึงแตก โดดแล้ว
โดดละ
Roger.
มันจะวิ่งขอบนู้น เอาปืนพลาดไม่ได้วะไอ้เหี้ยเสียดายวะ วงฝั่งนู้นมันรอดอยู่นี่หว่าไอ้เหี้ย รอดขอบขอบอะ
ไปนี่แหละบ้านตำรวจ
มันแต่งไปซื้อชุดตัวเองกันไหม มาไปซื้อตลาดหน้าได้ มาแต่งนั่นนี่มีคนนั่นนี่มีคนมาแต่ง
Hostile.
นิ่ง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 เลยนิ่งนิ่งเลยนิ่งนิ่งเลยเห็นแล้วหันมาเห็นแล้ว ดาวปะ
แทรกซึมเข้าไป
อย่าง
แล้วกำจัดพวกมันซะ
ปีนมาสูงอ่ะ
มาแต่มีคนมาหาเรามีคนโดดเข้ามาหาเรา มีคนปีน กูได้ยินเสียงคนปีนนะไอ้เหี้ย
เกาะ แค่เกาะแตกว่ะตรงนั้น
ระวังนะมันมีคนปีนอยู่นะกูได้ยินเสียงเมื่อกี้
แตกอีกรอบหนึ่งเกาะ
ขึ้นไปหาเพื่อนมัน ใครปาสตันมาวะไหนเฮีย
มันมันมัน สองตัวเลยอยู่ข้างบน น็อกหนึ่ง
ถอยลงมาถอยลงมา
ไปดีกว่ามั้งวงก็ไกลยี่สิบเก้าวิ
บอสไนเคาะนี่มีปืนอะไรบ้างนะ
น็อก ดาวหนึ่ง วัดได้กูวัดได้มาแต่กูวัดได้
ผมไม่มีเกาะผมโยนกองเกาะนะ
โยนเลยโยนเลย ดาวไปตัวหนึ่ง
ดาวข้างบนปะ
ดาวข้างล่างดาวข้างล่าง นี่ดูดูขอบแหละวงบีบมันเหมือนกัน ต้องออกพอๆกันเลยวะไอ้เหี้ย วิ่งกันวิ่งกัน
สไนเคาะ
ดากูนอฟ
เอสดีอาร์
เอสเค เอส เอช ดี อาร์ ไม่ใช่พี่ที่ได้อะไร
บ้านเนี้ย
บ้านอ่ะ
ใช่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 บ้านนั้นอะ ตัวหนึ่ง
เจ็บยัง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ปืนอะไรนะ
สองตัวเลย
เอาที่แบบยิงแบบปัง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 ตามนิ้ว
ตัด
ปั๊มอยู่
เอ เอ็กซ์ ห้าสิบ
ก่อแตกแล้ว ก่อแตกตัว โดนตัน
ไปวิ่ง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  ยอมเจ็บหมอกเลยได้ไอ้เหี้ย ลง ขึ้นเนินขวานี่ไหม ในคอมันจะมี เอส เค เอส ดากูนอฟ อี บี อาร์
เอ เอส กูยังไม่กด
ไม่ก็อันเนี้ยอะไรนะไอ ไอ Barrett Barrett เล่นเป็นคอก็ได้เล่นยิงหัวแล้วเดียวก็ร่วง
นี่ปืนอะไรอ่ะ
Barrett มันชื่ออะไรนะ เลมเทคปะเลมเทค เคลียร์บ้านนี้ก่อนนะมัน
โหไลเทคยังไม่ปลดเหมือนกัน
ขวาขวามีขวาใกล้บ้านนี้
บ้านชิดเราเลยเหรอ
เออเออวิ่งอยู่ข้างหน้าน่ะเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย บนเขาก็ยิงมาอีกบนเขาหกหนึ่งหกหก
ชาร์จบ้างอ่ะไป ตาย ตัวเดียวตัวเดียว เมื่อเขายิงมาจากไหน
เอ่อร้อยห้าสอง เขาอยู่เนินเนินเขา มีเกาะปะผมมีแค่หนึ่งอันเอง
ใช้กล้องก่อน แม่เหี้ยหน้าผาระเบิด นึกว่ามันไม่อ้อมใกล้ขนาดนี้ เรา ต้อง ไปเล่นมุมเนี่ยอยู่ได้ ยิงกันละ บ้านนี้บ้านที่รถไปจอดยิงกัน บ้านใหญ่มีคน เดี๋ยวรอรอวงค่อยๆมาก่อนนะค่อยไป
เฮ้ยมีมีคนเข้าหลัง วิ่งมาแล้วบอกว่ายิงได้
ตรงไหนอยู่ตรงไหนผมไม่เห็น
มาฟ้า เนี่ยเนี่ยคิดแล้ว โอ้โหมีตัวหนึ่งอยู่กองฟาง ตัวหนึ่งสไหน
ตาย วงเราได้วะ มึงเล่นฝั่งนี้นะกูจะเล่นอีกฝั่งหนึ่งโอเคปะ มุมกูจะเปิดปะวะไอ้เหี้ยไม่เอาดีกว่า เออมึงเล่นฝั่งนั้นอะกูเล่นฝั่งนี้ แต่เราเคลียร์ละเหลือฝั่งหน้าอย่างเดียว ไม่มีกล่องกระสุนเลยวะ
เอากระสุนอะไรเออาร์
ไม่ใช่อยากได้ไอ้นั่นอะอยากได้ระเบิด
อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น restock ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวละตัวนึง สองตัวน็อกหนึ่ง
ด้วยปะ
มันคือต้องยิงทะลุนะ
ปั๊มไปปั๊มไปแล้วค่อยดึงกู น็อกไปตัวหนึ่งใช่ไหม
น็อกไปตัวหนึ่งน่าจะชุบแล้วล่ะ
วิ่งแล้ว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  ตัวหลังดาวตัวหลังดาวเหลือตัวหน้าเหลือตัวหน้าตัวหลังดาวแล้ว ตัวหลังอยู่ฝั่งนี้ตัวหลัง สามตีสองคนเจอละ
ฟานหลอด
อยู่นี่นี่ ตายหนึ่งเหลือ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 ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว น่าไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยที่มันยิงเราอะเมื่อกี้ ในบ้านใช่ไหม
ในบ้านในบ้าน
เดี๋ยวกูล็อกเองเดี๋ยวกูล็อกเอง หลุดวะ กูโดนหมอกว่ะไม่เป็นไรสวย ลืมไปไม่มีหน้ากากแก๊ส จบแล้ว
เป็นไงกันบ้างกับคลิปวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไป